สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภสรรค์เทพกอม รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนองาน ตามติดชีวิตพ่อหลวง ขอเชิญรับชมวิดีโอได้เลยครับ
หมู่บ้านปางกอมเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อเดิมแต่ก่อนย้ายมาจากสิบสองปันนา และบ้านน้ำขาม อำเภอเชียงฮ่อน แขวงไชยบุรี ประเทศลาว เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ซึ่งเกิดจากสงครามโลกครั้งที่สอง โดยอพยพหนีสงครามโลกลงมาผ่านประเทศลาว ลงมาอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ซึ่งอยู่ติดกับประเทศลาว ต่อมาจึงได้ตั้งถิ่นฐานอยู่บริบริเวณนั้น และได้ตั้งเป็นหมู่บ้านปางกอม ชื่อหมู่บ้านมาจากสมัยก่อนมีต้นหนึ่งชื่อต้นมะกอม อยู่ริมทางสัญจรไปมา และชาวบ้านได้พักใต้ต้นมะกอม จึงตั้งชื่อตามต้นมะกอมเป็นหมู่บ้านปางกอม พื้นที่ทั้งหมดของหมู่บ้าน สองพันหกร้อย ไร่ แบ่งออกเป็นพื้นที่อยู่อาศัย แปดร้อย ไร่ พื้นที่ทำกิน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ พื้นที่สาธารณะ สองร้อย ไร่ ปัจจุบันมีนายทรงศักดิ์ อนันตา เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านปางกอม ประชากรทั้งหมดมี สามร้อยแปดสิบหก คน มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยสิบสอง ครัวเรือน เพศชาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพศหญิง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน อาชีพหลักของประชากรในหมู่บ้าน ทำไร่ ทำนา ไร่มันสำปะหลัง ข้าวโพด รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน สองหมื่นถึงสามหมื่น ต่อปี สถานที่สำคัญในหมู่บ้าน มีวัด โรงเรียน สถานีอนามัย ข้อมูลด้านศิลปวัฒนธรรม รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เลี้ยงผีปู่บ้าน ทำบุญตักบาตร สงกรานต์ปีใหม่เมือง พัฒนาหมู่บ้าน ทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ด้านสาธารณสุข มีนายทรงศักดิ์ อนันตา เป็นประธาน มีสมาชิก สิบ คน ข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์ชุมชน ผ้าทอย้อมสีธรรมชาติ ไม้กวาดดอกหญ้า ข้อมูลด้านกลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจของหมู่บ้าน มีนางชาลิสาเทพกอม เป็นประธาน มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ คน ข้อมูลด้านการท่องเที่ยว มีวัดพระธาตุคีรีศรีชนแดน ผ้าทอย้อมสีธรรมชาติ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แหล่งทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน น้ำประปาภูเขา น้ำกอม การวิเคราะห์ในระดับชุมชน จุดแข็งของชุมชน มีวัดยึดเหนี่ยวทางจิตใจ จุดอ่อนของชุมชน เปลี่ยนผู้นำบ่อย ทำงานไม่ต่อเนื่อง โอกาสของชุมชนมีน้อยมาก อุปสรรคของชุมชน คนในชุมชนแบ่งแยกกัน เพราะเปลี่ยนผู้นำบ่อย